สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ ตาชั่ง ชั่งเหรียญเป็นตาชั่งดิจิตอล นะครับ วันนี้เพิ่งได้รับของมานะครับ ใส่กล่องนะครับ ใส่กล่องมาลงทุนมากเลย นี่ แวบ ใส่กล่องมาเรียบร้อยครับ กันกระแทกอย่างดี นี่ Pocket นี่ไงครับ รวมส่งแล้ว 104 บาทสำหรับตาชั่งดิจิตอลชั่งเหรียญนะครับ ชั่งทองก็ได้ ชั่ง นี่เห็นไหมครับ โอเค แกะ แกะยากจังเลยพี่น้อง นี่แวบ แวบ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 โอ้สวยงาม สวยงามมากครับ สวยงามสวยงาม มีถุงพลาสติกห่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มีถ่านแถมให้ด้วยอีก2อันนะครับ นี่มารีวิวรับสินค้าตาชั่งชั่งเหรียญไว้สะสมเหรียญและชั่งเหรียญที่มีน้ำหนักเกิน ที่เกินปกติ นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองทดลองชั่งดูนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนว่าเปิดยังไงนี่ครับ ที่ใส่ถ่านดึงแฟบเลยง่ายๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็แกะถ่านใส่ ลงทุน เพื่อคนรักเหรียญ <laughs> ใส่ให้ถูกข้างนะครับ เดี๋ยวช็อต เพราะถ้าใส่ไม่ถูกข้างนี้ช็อตเสียเลย นี่อย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แป้งจะติดไหมอ้าวติดแล้วครับ นี่ไงติดแล้ว ติดแล้วครับนี่โอเคไหมเห็นไหม เห็นไหมโอ้แจ๋วเลย เปิดไฟฉายหน่อย นี่แจ๋วเลยแจ๋วเลย เอาไว้สำหรับชั่งเหรียญบาท ที่นักสะสมก็ตามหาลงทุนเพื่อสิ่งนี้จริงๆ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไหนลองดูซิเป็นยังไง
น้ำจิ้มเขาไม่เผ็ดนะ
เริ่มต้น
อร่อย
Light PCS Unit ไหนดูซิ กดตรงไหนอะ อ้าวลืมเอาพลาสติกออกเองมั้งกูว่า ไม่เป็นอีก อ๋อลืมเอาพลาสติกออก โอ้ย นี่ต้องเอาพลาสติกออกอย่างนี้ อันไหนอ่ะ อันนี้อะไร on off เป็นยังไง โอเคสตาร์ทต้องมาเปิดปิดแล้วลองชั่งดู 3.44 เหรียญบาท พ่อแม่ไหนเหรียญบาทเมื่อกี้ที่ให้พ่อเมื่อกี้ไปไหนหมดวะนี่เหรอ เหรียญใหม่ อันนี้เหรียญเก่า เหรียญเก่า 3.44 อันนี้เหรียญรอ10ที่เขาตามหากันที่น้ำหนักมันเกินนะครับ
เฮ้ยทำกินมาไหม
3.9 ถ้าเกินก็คือ อันนี้ 3.9 น้ำหนักน้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ 3.9 2.99 ไม่เท่ากัน 2.99 นี่ไง 2.99 2 เหรียญแล้วพี่น้อง เฮ้ย ใช่ แล้วเหรียญนี้ล่ะ น้ำหนักเยอะ 3.1 โอ้ พระเจ้าช่วย อ๋อ นี่คือวิธีหาเหรียญ ดูใหม่นะพี่น้อง ดูใหม่นะ เห็นไหม นี่ 3.10 3.10 2.98 ถ้าดูด้วยตาเปล่าไม่รู้เรื่องนะเนี่ย ไหนดูสิ ดูออกไหม นี่ เหรียญฝั่งซ้ายมือผมนะที่3กว่า อ๋อ มันใหญ่กว่าแฮะ จับด้วยมือเปล่าสัมผัสใกล้เคียงรู้เลยว่าเหรียญที่ใหญ่กว่า อ๋อ โอเค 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 เนี่ยจับด้วยมือเปล่ารู้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ใช่เลยนี่ชั่งให้ดูใหม่ นี่3 จุดกว่า เอาวางตรงกลาง 3.7 2.98 2.98 โอเค เจอแล้วครับ ลงทุนจริงๆครับ โอเค โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ